ดวงดาว ยกย้ายราศีของเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในช่วงจังหวะจับโคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อย เริ่มต้นดวงแรกคือดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่สองมกราคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาที มีตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นปะแต่ในหลักโหราศาสตร์ก็มีข้อยกเว้นว่าพุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวสาก อันนี้เป็นจังหวะแรกของดวงที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจังหวะที่สองก็คือดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีของ มังกร ได้ตำแหน่งเป็น จุลจักรในวันที่สิบสี่มกราคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยนะครับดาวพระพุธอีกครั้งหนึ่งโคจรเข้าสู่ราศี มังกรหรือโบราณเรียกมังกรในวันที่ยี่สิบมกราคมเวลาตีหนึ่งนาฬิกาสิบเอ็ดนาที และตามมาด้วยดาวอังคารโคจร ถอยหลังพักราศีเลยนะครับอันเป็นลัคนานะครับหรือว่าเป็นตนุลักษณ์ของดวงโลกหรือดวงเมือง เข้าสู่ราศีมิถุน ในวันที่ยี่สิบห้ามกราคมตีหนึ่งนาฬิกาสามสิบเก้านาทีโคจร พักราศีย้ายกลับไปที่มิถุนเลยนะครับและ ดาวพระศุกร์จะเข้าสู่ราศีมีน ได้ตำแหน่งนะครับพวกเกณฑ์ยงยศและ เข้าสู่มหาอุด ในวันที่ยี่สิบแปดมกราคม สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีและดาวดวงสุดท้ายคือดาวพระเกตุโคจรในช่วงวันที่สามสิบมกราคมเวลานะครับ สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนั่นย่อมแปลว่า ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดวงดาวโคจร ย้ายราศีทั้งหมด หก ดวงด้วยกันเลยนะครับถึงกับหกดวงดังนั้นเนี่ยย่อมส่งผลต่อสิบสองลัคนา ราศีดังต่อไปนี้ติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูนะครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยก็เรียกว่ามุมดาวดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วมันเข้ากฎเกณฑ์ไม่ดีเยอะเดือนนี้ปีใหม่ฟ้าใหม่นะครับก็อำนวยอวยชัยให้กับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านก่อนเปิดคลิปมานะครับพ่อแก่แม่เฒ่า หม่อนนะครับปู่ย่าตาทวดเนี่ยนะครับปุ้ยเนี่ยนะครับหรือว่า น้องๆหนูๆคุณผู้ชายนายผู้หญิงต่างๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกราวต่างๆมีโชคลาภวาสนาการเงินการงานคู่ครองคนรักลูกหลานบริวาร ล้อมหน้าล้อมหลังนะครับร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่างๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านก่อนนะครับแล้วก็ท่านใดที่ปีใหม่ฟ้าใหม่อยากจะดูดวงแบบละเอียดเจาะลึกเป็นการส่วนตัวนะครับก็สามารถติดต่อมาที่ช่องทางขึ้นข้างล่างนี้ได้หรือจะให้ระวังเลิกเลิกคลอดเลิกแต่งงานเลิกต่างๆนานานะครับก็สามารถที่จะติดติดต่อตรงนี้ได้นะครับประสบการณ์ยาวนานสิบเจ็ดปีนะครับหรืออยากจะสนใจเรื่องโหราศาสตร์อยากจะเรียน ฝากตัวเป็นศิษย์หรือเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็ติดต่อช่องทางที่ขึ้นนี้ได้ทั้งหมดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับจะเข้าสู่การพยากรณ์นะครับชาวลัคนาราศี ธนูนะครับผมบอกเลยว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเรื่องของงานกับเรื่องของคนรักเนี่ยโอเคเป็นเป็นในจังหวะที่ทางที่ดีขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าบิดหน้ามือเป็นหลังมือนะครับเขาเอาอกเอาใจเรามากขึ้นงานจะเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมโอกาสหน้าที่การงานเข้ามาได้ดีนะครับหลายคนบอกว่าดาวพระพุธทับดวงชะตาลัคนาธนูอ่อนกำลังเป็นปะใช่ มันจะไม่ดีมันจะเสียพื้นฐานเป็นอย่างนั้นแต่เรามีประสบการณ์มานานนะครับดาวพระพุธเป็นเกณฑ์ยงยศพุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวตามถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ข้อยกเว้นอย่างหนึ่งนะครับแล้วถือเป็นอุดมเกณฑ์ในดวงชะตาด้วยนั่นแปลว่ามีโอกาสหุ้นส่วนคนธุรกิจเข้ามานะครับหรือเรื่องราวของความรักจะมีคนเข้ามารายล้อมคนอยากจะชวนลงทุนกับคุณใครโสดอยู่คนเข้ามานะครับติดพันเยอะหน้าที่การงานมีโอกาสนะครับใครน้องๆหนูๆเรียนผมว่าช่วงนี้เนี่ยโอกาสการเรียนเป็นในมุมที่ดีคนที่โสดอยู่เรื่องของความรัก มีคนเข้ามาติดพันพัวพันเยอะคนที่แต่งงานแล้วโอเคความรักคู่ครองเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันมีโอกาสพาคนรักเข้ามาร่วมงานเข้ามางานสังสรรค์จัดเลี้ยงปีใหม่พาคนรักเข้ามาให้คนในที่ทำงานได้รู้จักรวมไปถึงตัวของคุณเองมีคนจะมาชักชวนให้ลงทุนต่างๆนานามีโอกาสช่องทางใหม่ๆให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆอ่านนะครับแต่ช่องทางนี้สามารถทำเงินทำทองให้กับคุณได้แต่ แต่ว่าถ้าจะลงทุนเริ่มต้นใหม่จริงๆไม่ได้จะได้ต่อเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตีหนึ่งนาฬิกาสามสิบเก้านาทีถึงจะเริ่มทำได้ ก่อนหน้านั้นไม่ได้เด็ดขาดนะครับอันนี้ย้ำเตือนไว้ก่อน ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีเกณฑ์ไม่ค่อยดีในดวงชะตาสุขภาพสูญเสียทะเลาะเบาะแว้งนะครับถูกหักหลังแต่หลังจากนั้นไปเนี่ยลงทุนได้โอกาสทิศทางที่ดีมีแนวโน้มประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะมากนะครับในขณะเดียวกันเรื่องของเงินทองเนี่ยโอเคที่ผ่านมาเนี่ย ดาวเรื่องของเงินทองหรือดาวพระเสาร์เนี่ยช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเขาเดินโคจรพักราศีหลายเดือนแต่ในช่วงนี้เขาเดินเป็นปกติธุระแล้วนะครับ ดาวพระเสาร์เดินเป็นปกติธุระเนี่ยต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ เดินเป็นเดินไปเรื่อยๆเป็นปกติธุระแล้วเดินแบบนี้โอกาสเรื่องของเงินทองมีแนวโน้มทิศทางหาเงินหาทองได้นะครับมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ใครก็ตามที่ทำเกี่ยวกับต้นไม้นี่ปลูกต้นไม้ขายขายต้นไม้นี่ปลูกบ้านและสวนเนี่ยพวกนี้ทำได้อสังหาริมทรัพย์ดาวพระเสาร์นะครับก่อสร้างอย่างนี้ก็ได้นะครับขายไม้พืชพันธุ์ความสวยงามก็ได้นะครับรวมไปถึงตัวของนะครับผม การอาจจะเป็นเรื่องของบางคนเนี่ยดูเรื่องของจัดหาแรงงานใครอยากทำงานต่างประเทศทำงานที่นู่นที่นี่ตัวของคุณก็มีความข้องเกี่ยวแวดล้อมพวกนี้ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ให้ทำอย่างระมัดระวังรอบคอบนิดนึงเพราะเป็นดวงจังหวะดวงที่เริ่มเปิดในขณะเดียวกัน ดาวพระเกตอยู่ในมุมทิศทางที่ดีนะครับคุณสามารถทำเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย ให้มันประสบความสำเร็จได้นะครับแต่อย่าลืมเรื่องของทำบุญเข้าไปด้วยเพราะมันมีดาวสัมพันธ์กัน ดังนั้นปีใหม่ฟ้าใหม่นะครับ ผมแนะนำให้คุณเนี่ย ทำบุญบ้านทำบุญให้ศาลพระภูมิทำบุญให้ตีจูเอียะเจ้าที่เจ้าทางตายายทำบุญให้กับเทวดาที่รักษารถของคุณนะครับใครที่ทำขนส่งใหญ่รถสิบล้อเยอะๆรถพ่วงเยอะๆหรือว่าใครที่ที่บ้านมีรถเก๋งคันหนึ่งทำได้หมดนะครับคุณก็ทำให้กับ โลกวิญญาณไปแล้วเดี๋ยวเมื่อเขาได้รับบุญกุศลนี้แล้วเขาก็จะตอบแทนคุณเองนะครับเพราะใน คำเนี่ยจริงๆมันจะมีอยู่คำหนึ่งนะเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามเราทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่เราอยู่อาศัยหรือใดที่ไหนก็ตามเมื่อเขาได้รับบุญจากเราแล้วเขาก็จะ รักเราเหมือนลูกนะครับแล้วคำเนี่ยก็จะมีคำหนึ่งโบราณเขาบอกว่าบิดามารดาย่อมนำความเจริญมาให้บุตรทุกเมื่อเนี่ยมันเป็นการแปลงสลับกันไปสลับกันมาถ้าเป็นดาวเนี่ยก็คือทำมุมตีโคนโยกแลกเรือนเมื่อเราให้เขาก่อนเขาได้รับแล้วเขาก็รักเราเหมือนลูกเมื่อเขารักเราเหมือนลูกแล้วเขาก็จะทำให้เราเจริญขึ้นมันดึงกันไปดึงกันมากลับกันไปกลับกันมาอย่างนี้เป็นการใช้ธาตุแปลงธาตุอีกทีนะครับจากธาตุจากโลกมนุษย์ทำบุญให้เกิดบุญจากโลกวิญญาณเมื่อโลกวิญญาณกายทิพย์ต่างๆได้รับแล้วก็แปลงกลับมาให้เราโลกมนุษย์เป็นกายยาอีกทีทับซ้อนนะครับแต่ตอนนี้ลัคนาธนูสามารถทำได้ดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีรีบรีบทำนะครับอย่าได้ ปล่อยโอกาสจังหวะแห่งดวงดาวให้มันเลยเถิดไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นบทสรุปสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ก็คิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ